แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ กระครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าแจ็ค อาศัยอยู่กับแม่ในกระท่อมเล็กๆริมป่า ครอบครัวของแจ็คยากจนมาก จนวันหนึ่ง แม่ของเขาบอกว่า เราต้องเอาวัวไปแลกเงินมาซื้อข้าวแล้วนะลูก แจ็คอาสาไปตลาด แต่ระหว่างทางเขาพบกับชายแก่ลึกลับ ชายแก่ได้พูดว่า วัวตัวนี้ฉันขอแลกกับเมล็ดถั่ววิเศษได้ไหม แจ็คก็ลังเล แต่เมื่อลองพิจารณา เขาคิดว่าเมล็ดถั่วคงมีพลังวิเศษจริงๆ เขากลับมาบ้านพร้อมกับเมล็ดถั่วสามเมล็ด และก็ทำให้แม่ผิดหวังกับเขามากๆ แจ็ค ลูกเอาวัวไปแลกอะไรแบบนี้มาได้ยังไง แม่ได้โยนเมล็ดถั่วออกไปข้างนอกหน้าต่าง แต่ในตอนเช้า ต้นถั่วยักษ์ก็ผุดขึ้นสูงทะลุก้อนเมฆ แจ็คปีนต้นถั่วจนถึงเมืองบนก้อนเมฆ เขาได้พบกับปราสาทใหญ่ของยักษ์ตัวโต ยักษ์มีคุณสมบัติมากมาย และที่สำคัญมันชอบขโมยของจากโลกมนุษย์มาไว้ในปราสาทของมัน แจ็คเห็นยักษ์กำลังหลับอยู่ เขาก็แอบเข้าไปขโมย ไก่วิเศษที่ออกไข่เป็นทองคำ แต่ยักษ์นั้นก็ได้ยินเสียงตึกตักตึกตัก ยักษ์ก็ได้ตื่นขึ้นและตะโกน ฟรีไฟโฟฟัน ฉันได้กลิ่นมนุษย์แอบเข้ามา แจ็คก็รีบวิ่งหนี ปีนต้นถั่วกลับลงมาพร้อมไก่ทองคำ แม่ของเขาดีใจมาก พวกเขาเลี้ยงดูไก่ทองคำและไม่ต้องหิวอีกต่อไป แต่แจ็คไม่หยุดเพียงแค่นั้น เขากลับขึ้นไปอีกครั้งเพื่อช่วยพิมพ์วิเศษที่ถูกยักษ์จับขังไว้ คราวนี้ยักษ์ได้รู้ตัวเร็วกว่าครั้งก่อน มันไล่ตามแจ็คลงตามต้นถั่ว แจ็คลงมาถึงพื้นและก็ตะโกน แม่ ขวาน ขวานเร็ว แม่โยนขวานให้กับแจ็ค และแจ็คก็ตัดต้นถั่วขาดพอดี ยักษ์ที่กำลังปีนลงมา ก็ตุบหายไปในเมฆ และก็ไม่กลับมารบกวนยังโลกมนุษย์อีกเลย แจ็คและแม่ก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แบ่งไข่ทองคำช่วยเหลือผู้คนในหมู่บ้าน พิมพ์วิเศษเล่นเพลงกล่อมทุกคืน และไก่วิเศษก็กลายเป็นเพื่อนรักของแจ็ค และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แจ็คก็ไม่ได้เป็นแค่เด็กหนุ่มธรรมดาอีกต่อไป เขาคือแจ็คผู้กล้า ที่เอาชนะความกลัว และช่วยโลกจากยักษ์ร้ายได้ด้วยความฉลาดและกล้าหาญ แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ ความกล้าหาญไม่ได้อยู่ที่ร่างกายอันใหญ่โต แต่อยู่ที่หัวใจที่ไม่ยอมแพ้ บางครั้งสิ่งเล็กๆ เช่นเมล็ดถั่ว อาจจะนำไปสู่การผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ก็ได้ ใช้สติปัญญาและความกล้าในการแก้ปัญหา แทนที่จะใช้พละกำลังเพียงอย่างเดียว